ว้าวเฮ้ยมีคนอุ้ยน่ารักจัง <laughs> ในที่สุดทุกคนออมก็หา เสื้อผ้าให้น้องได้เรียบร้อยในแมปนี้นะคะ กับชุดนี้เลย นี่นะคะก็จะมีแบบ อุปกรณ์เสริมนี่น้องหมาที่ออม ได้เลือกไว้ มีน้องกระต่ายด้วยนะ มีแบบเยอะมาก นี่ มีคู่ ถ้าใครแบบเล่นแบบเป็นคู่กันก็สามารถเข้ามาในแมปนี้ได้ แบบนี้แบบ มีแบบ ใครอยากคู่กันเดินคู่กันก็คือแบบ ฉ่ำๆมีนกฮูกด้วย มีอมยิ้ม มีกระต่าย มีแบบเสียม มีจอบ เนี่ย แรคคูนก็มี มีเยอะมากทุกคน นี่ เป็นชุดแบบอันนี้ เป็นคู่นะคะ นี่ เดินโชว์ไปหนึ่งสเต็ป เราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ เซตคู่เรามาใช้เดี่ยว นี่นะคะ ก็เลยมา แบบเขากว้างมาก นี่โซนนี้นะคะทุกคน ภูมิใจนำเสนอ ฝั่งขวาจะเป็นของผู้ชายนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของ ผู้หญิง ก็คือแบบนี้ก็คือผู้ชายผู้หญิงสามารถเข้ามาเลือกดูได้ นี่ เราเลือกซื้อได้เลยนะ แบบอุ๊ยเราชอบ ดอกไม้ นี่ มันจะบอกราคาให้เลย ไปกันต่อ นี่ทุกคน มีอีกาด้วย มีแบบชุดคอสเพลย์ต่างๆ แต่ออมเลือกชุดนี้นะคะ เหมาะกับแบบ ปลูกผักสุดๆ มีน้องหมาคู่ใจด้วยนะ มีแมวด้วย เราจะจูงแมว เดี๋ยวออมลอง อันนี้ ลองใส่ ก็จะ เป็นอารมณ์แบบนี้เลยอ่ะทุกคน นี่ <laughs> เอ้ยทุกคนมันดูมีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวออมจะเอา อันนี้ออก <laughs> ทุกคน น้องน่ารักนะ นี่นะคะ มาได้เวลา ซื้อเลยนะคะ ตัดสินใจมา หลายวันมาก ซื้อ Golden ก่อนละกัน ปั้ง ยัง ตอนนี้ยอดเหรียญออมอยู่ที่ 386 นะคะ ถ้าซื้อตัวนี้ออมก็จะ เหลือ 159 เหรียญ ซื้อเลย ชำระ ปริง เย้ <laughs> น้ำตาจะไหล คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวนานมากนะคะ เรียบร้อย อ้ายทุกคนเพราะว่าแบบนี้น่าสนใจนะคะ ลองดู ออมแบบดูมาหลายแมปมากๆ จบที่แมปนี้ค่ะ ออมจะให้ดูว่าออมดูไปกี่แมป มีแต่ แต่งตัวทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า ออมตั้งใจว่าอาจจะแต่งตัวให้ Roblox ก่อนแล้วค่อยไปเล่นเกม เย้ ในที่สุดเราก็แต่งตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตาง่วง งาม ปึ้งปึ้ง ซื้อไอเทมเลยนะคะ ปริง เรียบร้อย เดี๋ยวออมจะพาทุกคน มาปลูกผัก ในสวนของเรา ปึ้ง แครอทไปเลยจ้า รอดูผลผลิต รอดูผลผลิตเงาะ ผลผลิต อย่านะ เราก็จะไปเซลล์นะคะ ไปขาย ฉันต้องการที่จะขายแครอทละ งอ อ๋อ เราคือ ยอดมนุษย์ ว้าว ปิ้วฟาร์ม อุ้ย อะ เขาให้เราเหรอ เขาให้เราเหรอ เฮ้ย มีคน อุ๊ย น่ารักจัง <laughs> เขาเอาอันนี้ให้เราด้วย ได้อันนี้ด้วย ขอบคุณครับ ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่นะเจ้าหนู น้องคือต้นกล้าทุกคน เพื่อนบ้านให้เรา อุ๊ยน่ารัก มีคนให้เราด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ เขาเดินมาให้เราเลย ใจดีจัง กดไลค์ ปึ้ง บ้านนี้หรือเปล่านะ โอ๊ย เยอะจัง มีพริกด้วย อุ๊ย นอนได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครอยู่ เจ้าของบ้านไม่อยู่ กดไลค์ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย กับดัก กับดักเหรอ ขอนอนแช่แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับ EP นี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย